เรามีประกันภัยประเภทหนึ่งประเภทสองบวกสามบวกแล้วบริษัทประกันภัยบอกว่าจะเหมาซ่อมบริษัทประกันภัยมีสิทธิ์เหมาซ่อมไหม ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไปด้วยคือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผมคุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนายและในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อนโอเคนะครับ สวัสดีครับต่อเรื่องเหมาซ่อมบริษัทประกันภัยคุณแยกออกสองสถานะระหว่างเราเป็นฝ่ายถูกกับฝ่ายผิดก่อนกรณีที่เรามีประกันภัยเรามีประกันภัยประเภทหนึ่งประเภทสองบวกสามบวกแล้วบริษัทประกันภัยบอกว่าจะเหมาซ่อมบริษัทประกันภัยมีสิทธิ์เหมาซ่อมไหมผมยืนยันนะว่าบริษัทมีสิทธิ์เหมาซ่อมแต่กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกำหนดว่าบริษัทต้องซ่อมกลับคืนสู่สถานะเดิมคำเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้บริโภคไปเถียงกับบริษัทประกันภัยเนี่ยคุณเถียงคำเดียวเลยคำสั้นๆง่ายๆให้กลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ต้องไปจ่ายอะไรครึ่งนึงกฎหมายไม่ไม่ได้กำหนดเลยว่าเราเป็นผู้ประกันภัยเนี่ยเราจะต้องจ่ายครึ่งหนึ่งให้บริษัทประกันภัยถึงบริษัทจะจ่ายของแท้ให้อะไรให้การเหมาซ่อมคือกลยุทธ์หนึ่งที่บริษัทประกันภัยเอาเปรียบผู้บริโภคคือการเหมาด้วยตาเปล่าและตีราคากับอู่อู่ก็โชคดีโชคโชคร้ายดูผิดดูถูกปรากฏว่าปรากฏเหมาซ่อมมาราคาไม่คุ้มค่าซ่อมผลเสียไม่ตกกับผู้บริโภคครับเพราะฉะนั้นในการเหมาซ่อมเนี่ยมีสิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์ไปทำให้ผู้เอาประกันภัยหรือผู้บริโภคเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มเติมแต่อย่างใดคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ